สัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะมาก ตูนมีแฟนแล้ว แม่หนูเมาแล้วต้องทำยังไง กลับมาเล็บยาวแล้วนะคะ ไม่ชินเลยทำงานกับมือใหม่เหนื่อยมาก ไม่โปรเลยมึงกำลังกินข้าวไปดูหนังไป รูปโปรไฟล์ใหม่จะต้องสะพรึงตาแตก
หนูมีผัวแล้ว หนูมีผัวแล้วค่ะ แฟนหนู
วันนี้นิสานเลี้ยงค่ะ เหตุผลก็คือตูนมีแฟนแล้ว
เป็นแฟนกันนะ
ไม่เห็นหรอกเขาด่าเต็มเพจไปบอกว่าอีเนี่ยมันเหี้ย
ตัวจริงๆ ก็คือนิสัยดี
มันเขินเนาะ
อุ้ยหล่อนเป็นแฟนกันนานยัง
1 ชั่วโมง
แล้วเมื่อไหร่เลิก
พรุ่งนี้
อุ้ยผู้ชายใส่หัว
เราเล่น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 
เพราะว่าหล่อนมีแฟนแล้วนะ เดี๋ยวนี้ฉันจะเลี้ยงของหวานด้วย ทำไม
เขาทางตรงกลางได้กินแบบทั่วถึง
เราจะมานั่งตรงนี้ทำไมฉันอึดอัด
เขาจะมีแฟนทำไมวะ มึงบอกจะคุยกับใครตอนกลางคืนนะ
เฮ้ยแกแปลกๆนะกูเป็นพี่มึงนะไอสัตว์กูเป็นพี่มึงพูดอะไรกูเสียวเหมือนกันนะ
อันนี้สุขสันต์อะไรคะ
สุขสันต์วัน
แกมีแฟนแล้ว
แกอย่าทำให้มันพิเศษเกินเดี๋ยวเวลาล้มมันเจ็บ
อ้วน
ว่า
ตูนมีแฟน
เวอร์
จริง อยากมีแฟนมั้งอ่ะ งอนแล้วเนี่ย
อะไรอีกอะเราต้องรออะไรอะอ้วน
ตอน
ป้อนอะไร
หยิบขึ้นมา มีอันด้วย
ไม่อีกอ่ะ อันนี้คืออะไรสีส้มอะ
มะเขือเทศอัดเม็ด กินแทนมะเขือเทศ
เลิศ
ปังๆสีชมพูคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิว
ร้านเนี้ย
หนูจะกิน7 วันนี้สวยปุ๊บ
ทำไม
หนูจะมีแฟน
อยากลองดีใช่ไหมอีอ้วน
เนี่ยรูปตรงคางมีสิวอยู่เนี่ย7 วันเนี้ยเดี๋ยวสิวยุบ
อืมปอ
อืม
อืม
Level up, level up, level up.
Level up, level up, level up.
วันนี้นะคะเรามางานของ Pomelo นะคะผมซึ่งเขาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นี่
ชุดก็จะเป็นอย่างนี้เซ็กซี่
เป็นอย่างนี้เซ็กซี่อยู่แล้ว
หรอทำไมน้องคนนี้เขาใส่น่ารักอ่ะ
อ่ะแล้วดูอีนี่ใส่
ชุดมันอยู่กับมันกว่าเสื้อจริง
อาจจะเป็นเพราะนมใหม่ด้วย
5, 4, 3, 2, 1. Level up, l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 evel up.
ขอบคุณ Pomelo ที่เชิญนะแล้วก็แก๊งมาด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้จะมีใครมาบ้าง
กินเหล้า ชอบกินเหล้า
อันนี้อีก เร็วๆ ไป มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้มันจะไปทำงานสายไหม ไม่สาย แต่ไม่มา แม่หนูเมาแล้วต้องทำยังไง
เมาแล้วต้องดูว่ามีหัวนมอยู่หรือเปล่า นมใหม่สวยมาก
โอ้ มึนมาก ทุกคนตอนนี้ หัวหมุนมากแล้วตอนเนี้ยแล้วเพิ่งรู้สึกว่าเวลาเมามันแบบ มันรู้สึกหัวมันอยู่อีกแล้ว แต่เมาแค่ไหนนะคะก็ต้อง ขาดไม่ได้ กอรี่นะคะอาหารผิวทั้งตัวมะเขือเทศอัดเม็ดและคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิว ไม่ใช่ขับอะไรก็ไม่รู้ Morning ค่ะ morning วันที่3นะคะก็เริ่มต้นวันด้วยการมาออกกำลังกายแต่ฉันยังถือเปียกขึ้นอยู่เลยงงว่าถือมาทำไมไม่เข้าใจ โอ้กองใหญ่กลางบ้านถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายไม่ได้
อ้าวเป็นไร
รอวิ
ฮะ
รอวิคนเดียวค่ะ
แกนัดมากี่โมง
9
ตอนนี้
11
ไม่สาย แต่ไม่มา มาแล้วพี่นัท รีบมาเลยเหรอ
11:30เอง2 ชั่วโมงครึ่งเองใครพี่นัทดาราใครเขาก็ต้องรอ
เราเป็นไรนะ
ดารา
วันนี้นะคะนัทก็แวะมาทำเล็บเนาะซึ่งหลังจากที่ไว้เล็บสั้นนานมากตอนนี้เล็บนัทกลับมาแข็งแรงละเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อเล็บยาวแบบปังๆกัน bye bye เล็บสีแฟลชนะคะนี่จริงๆมันยังสวยอยู่เลยนะแต่ได้เวลาลาจากกันแล้วนะคะ ทาดา กลับมาเล็บยาวแล้วนะคะไม่ชินเลยคือตอนนี้นะมีความรู้สึกว่าคิดถึงเล็บสั้นนะ แต่สัญญาตัวเองแล้วว่าจะปีใหม่แล้วจะกลับมาสวยทุกจุดทุกอนูก่อนนอนคืนนี้ก็เลยต้องนี่ กอรี่สีชมพูนะคะคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิว กอรี่สีส้มมะเขือเทศอัดเม็ดนั่นเอง จะต้องผิวใสกลับมาให้ทันปีใหม่นะคะ ทาดา วันนี้นะคะจะเป็นวัน Fan Day น่าจะอยู่กับพี่20ทั้งวันเลยนะคะคือวันนี้มีลูกค้าบอกว่าอยากได้คลิปนะกับพี่20คู่กันวันนี้ก็จะเป็นการแบบอยู่ด้วยกันที่แบบได้เงินด้วย <laughs> แต่เดี๋ยววันนี้อยู่กับแฟนก็ต้องขออัพผิวนิดนึงนะคะด้วยคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวจากกอรี่สีชมพู และปั๊มผิวใสด้วยกอรี่สีส้มหรือว่ามะเขือเทศอัดเม็ดนั่นเอง แค่นี้นะก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการถ่ายงานวันนี้ผิวเราจะต้องสวยจะต้องออร่า ก็กินกอรี่มา4วันแล้วอะตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าลื่นๆขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองป่ะนะเดี๋ยวไปถามพี่20ดีกว่าไปถ่ายงานกัน ทำงานกับมือใหม่เหนื่อยมากไม่โปรเลยอ่ะเดินมาเดินมา อ่ะโอ้ล้วงกระเป๋าว้า อ่ะ โอเคแล้วก็หัน ข้างร่างหันชัดชัยมาก บอกแล้วว่ามีงบจำกัด ถ่ายงานเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกนะได้เจอแบบพี่ๆน่ารักทุกคนเลยที่เฮฟวี่
อ้าวไม่ได้สนุกที่อยู่กับหนูเหรอ
นะ อันนี้มันเกินเนอะ ไอ้นี่แล้วอะ เฮ้ยทำอะไรมาทำไมหน้านุ่ม
อ่ะดีๆ ป่วยหรือเปล่านุ่มไหม
นุ่มมันตัวติดเลย
อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ผิวหนูมีคอลลาเจนเยอะกินมะเขือเทศเยอะ ทำงานเสร็จนะคะวันนี้ก็พาพี่20มารีแลกซ์ แต่ทำไมเหมือนนอนแล้วตาย เหมือนศพ ทริปนี้นะคะนัดมาภูเก็ตเพื่อมาดูแฟชั่นโชว์ของแบรนด์คณาพจน์นะคะเราจะบอกว่ามีดาราอินฟลูเอนเซอร์เยอะมากทาดาเราถึงแล้วนะคะและเพื่อนร่วมทริปของเราวันนี้คือ มัมเตยแล้วก็น้องลุกนะคะ
แล้วอีกคนหนึ่งถ่ายหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้เขาตามมาคุม
อ๋อ
เขากลัวเราแบบมาได้ฝรั่งที่ภูเก็ต เราจะ train สามีก่อน เวลาเจอต้องทำอย่างนี้นะ มันต้องฝึกเนาะ เก่งมาก ห้องพักโอ้ยใหญ่มาก ห้องนอนที่หนึ่ง ว้าวห้องนอนที่สองอุ้ยวีจะนอนกับใครเนี่ย
นี่ห้องหนูกับแฟนพี่นัท
ไหนแฟน
แฟนคนใหม่
นี่ตามมาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่มาก Dinner time นะคะ เย็นนี้เดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่ Le Petit Chef นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นการแบบเสิร์ฟอาหารพร้อมกับดูหนังไปกินข้าวไป ก็งงเหมือนกันว่าเป็นไง เดี๋ยวเราไปเปิดประสบการณ์ใหม่พร้อมกัน คือเวอร์มาก คือมันเป็นการแบบฉายหนังมาบนโต๊ะ ไม่ใช่แค่กินข้าวนะคะ มันคือกินข้าวไปดูหนังไป อลังการมาก ในขณะที่กระเทยกิน crème brûlée นะคะ เพิ่มน้ำหนัก นางแบบเขากินอะไรกันคะ ผลไม้ ใช่เหรอชีเกรส จบวันแล้ว เป็นวันที่สุดมากเลยนะคะ ได้เจอคนเยอะมาก พอเราเจอคนในวงการอ่ะ เรายิ่งต้องสวย คือเราแบบ คือถ้าเรา drop อ่ะ เขาก็จะรู้สึกว่า อ้าว nisa ตัวจริงไม่เหมือนใน IG ไม่เหมือนในคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่โชคดีที่ช่วงนี้นะรู้สึกว่าผิวนะโอเคมากเลย ก็ต้องขอบคุณกอรี่มากเลยนะคะ วันนี้ก็จะทานต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ทั้งตัวมะเขือเทศอัดเม็ด แล้วก็ตัวคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวด้วย ที่สำคัญพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำกันยิ่งต้องแบบตบ หรือวันนี้ อย่างละ2เม็ดดี เพราะจริงๆเขาสามารถกินได้ถึงแบบวันละ2เม็ดแบบเช้า2เย็น2แบบนี้เลยก็ได้นะ อัดเพิ่มเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดำน้ำนะคะ ฝันดีค่ะ รอนมาเล่นน้ำแล้ว
ไม่เอานะดามอุ้ยแดด
เราไม่ต้องกลัวดามเรามีกอรี่ไง ตอนนี้ต้องมาแล้วปะ
มันแปลกอยู่ดีๆกอรี่มาโผล่ข้างริมสระแล้วกินแค่ตอนเย็นกับตอนเช้ากินทำไมล่ะกินมาตั้งแต่เช้าแล้ว
งั้นเราเล่นน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรอร่อยๆที่โอทาวภูเก็ตค่ะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่ร้าน Anytime นะคะผมซึ่งเป็นร้านดังมากอยู่แถวโอทาวใครมาภูเก็ตต้องแวะมาร้านนี้นะ เพราะว่าเขาจะตกแต่งร้านเป็นแบบเจ้าหญิงเป็นแบบคาเฟ่น่ารักมากแล้วดูนี่ จิบชากันนะคะ ทาดาลุคสำหรับการถ่ายแบบวันนี้นะคะ พร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดดีกว่าว่าจะเป็นยังไงมั่ง บอกเลยว่ารูปโปรไฟล์ใหม่จะต้องสะพรึงตาแตก ใครชอบรูปนี้นะฝากกดไลค์ไว้ก่อนเลยนะครับผม ส่วนใครที่อยากเห็นเต็มๆเนี่ย รอวันที่1 มกราปุ๊บ ปล่อยรูปนี้ <laughs> สัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะมาก น้องตูนมีแฟนนัดเที่ยวกลางคืน ไปที่ภูเก็ตกับพี่ๆดารา ถ่ายงานกับพี่20 หรือแม้กระทั่งการถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่วันนี้คือแบบเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยแล้วก็หนักมาก แต่ ผิวและออร่าขึ้นเรื่อยๆอ่ะดูดิกอรี่อาหารผิวที่แบบทุกคนต้องมีนะ ซองสีชมพูนะคะ เป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิว ตัวนี้ก็คือทานเพื่อเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวเราเนาะ ส่วนสีส้มเป็นมะเขือเทศอัดเม็ด อันนี้นะกรี๊ดมาก เพราะปกตินะเป็นคนที่กินมะเขือเทศไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นสด คือนะกินไม่ได้เลย แต่พอเป็นกอรี่มะเขือเทศอัดเม็ดตัวเนี้ย คือ ไม่รู้สึกเลยว่าเหมือนเรากินมะเขือเทศอยู่ ใครอยากทานแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะ ราคาก็เบาๆด้วย สูตรสีส้ม สูตรมะเขือเทศอัดเม็ด สีชมพูหรือคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิว ราคาเบาๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ปังไม่ไหว ส่วนใครที่ชอบ vlog week นี้นะคะนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นัทด้วยเนาะ รวมถึงเป็นไงกันบ้างกับ 7 วันที่ผ่านมาของนัทใครชอบวันไหนยังไงก็ลองบอกกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนกันนะ บ๊ายบาย